ชุดตกแต่งหมดเลยนะคะ พี่เห็นแล้วรถเดิมๆจะเป็นแบบโล้นๆเลยไม่มีอะไรเลยนะคะ
อืม
ส่วนด้านในนะคะก็จะใส่เป็นเบาะหนังให้นะคะ สีดำด้ายแดงเดินตะเข็บคู่นะคะ แล้วก็ปักคำว่า Ranger Next Gen Ranger ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพรมกระดุมนะคะ ติดให้รอบคันเลยนะคะ scuff plate ชายบันไดกันรอยนะคะ
เป็นหยังฮะ
อันนี้เวลาที่เราขึ้นเนี่ยดีมากๆ
อืม
เพราะว่าเวลาที่เราขึ้นเนี่ยนันจะเคยเห็นว่า
อืม
รองเท้าเนี่ยจะขูดนะคะ ตัวรถนะคะทำให้เป็นรอย
จ้ะ
แต่นี่คือใส่ scuff plate เนี่ยจะไม่โดนเลยนะคะ
อ่าฮะ
เบาะหนังนะคะก็มีให้นะคะ ตรงเบาะ cab นะคะ
อืม
แล้วก็ด้านหลังเนี่ยสามารถมีคนที่นั่งหลังเนี่ยสามารถชาร์จแบตนาฬิกาชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะจะมีช่องเสียบนะคะ
อ๋อ
12 โวลต์นะคะ ชาร์จไฟ
อืม
โทรศัพท์นะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็จะมีช่องเสียบ USB นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่อง 2.0 ใช่ไหมคะ เป็นเกียร์ ธรรมดา 6 speed นะคะ
อืม
แรงม้าจะอยู่ที่ 170 แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ย แรงม้า 170 แรงม้าเนี่ยแรงม้าเยอะมากๆนะคะในระหว่างแบบรถ segment นี้นะคะ แล้วก็เป็นเครื่อง
อืม
2.0 เป็นเครื่องตัวใหม่แล้วนะคะ มีเทอร์โบให้ด้วยนะคะ
อืม
สำหรับรุ่น XL Plus นะคะ แล้วก็คันนี้พวงมาลัยนะคะ ปรับระดับได้ 4 ทิศทางเลยนะคะ พี่ปรับขึ้นลง
เนี่ยต้องสอนก่อน
ดึงเข้าดึงออก
ต้อง
ได้หมดเลยนะคะ
ต้องไปสอนเขา
กุญแจรีโมทนะคะ
เดี๋ยว
ก็จะเป็นกุญแจรีโมทแบบ immobilizer นะคะ แล้วก็ตัวนี้หน้าจอจะมีหน้าจอที่เป็นสีดิจิตอลนะคะ 8 นิ้ว แล้วก็มีหน้าจอ Ford Pass นะคะ ดูตรงกลางนะคะ 10.1 นิ้ว ซึ่งเป็นหน้าจอขนาดใหญ่ ตรงนี้เนี่ยจะสามารถ
มันเชื่อมกับมือถือได้ไหม
เชื่อมได้ค่ะ สามารถเชื่อมต่อ
ฟัง
Apple CarPlay Android Auto ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ มีการสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย
นี่เนี่ย
เยอะมากๆพี่แนะนำ
เชื่อมต่อบลูทูธ